สวัสดีครับคลิปนี้ผมจะมาสนทนาธรรมกับ พระอาจารย์สมชายเจ้าอาวาสอัมพุวรารามอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะครับกราบนมัสการครับอาจารย์ เราจะมาคุยเดี๋ยวก่อนก่อนอื่นนะครับ นั่งแบบนี้นะครับผมไม่บาปพระไม่ต้องอาบัติต้องแก้ตัวก่อนนะครับ <laughs> คือสำหรับคนไม่เข้าใจพระอาจารย์อย่างนี้ทำไมพระไม่อาบัติผมผมไม่บาปด้วย
คนจะบาปหรือจะบุญมันอยู่ที่ใจ
ครับ
การอย่างเงี้ยมันถือว่าต่างคนต่างนั่ง
คนละอาสนะ
คนละอาสนะกัน
ครับ
อย่าไปยึดถือเป็นอัตตามันมากมาย
นี่นะครับคือนั่งเสมอพระนะครับถ้านั่งบนพื้นแล้วพระปูอาอาสนะบางเหมือนกับนั่งเท่าพระอีก
อ่า ก็ต้องดูความเหมาะสมดูเจตนา
ครับ ครับ
เจตนาเรามันเจตนาเพื่อให้งานออกมาสร้างสรรค์เหมือนกับเป็นบุญเป็นกุศลเป็นปัญญาบารมี
ครับ ครับวันนี้เราจะมาคุยเรื่อง ต้นไม้ในพุทธประวัตินะครับก่อนจะเข้าเรื่องนะครับพระอาจารย์ ต้นโพที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนี้มีความสำคัญยังไงกับวัดนี้นะครับเป็นต้นไม้แห่งประวัติศาสตร์เลยนะครับ
คือต้นโพต้นเนี้ย จาก คำบอกเล่าของ บรรพบุรุษ วัดมอญแถบนี้ทั้งหมดเลย มักจะมีต้นโพ ที่ได้รับ จากในหลวงรัชกาลที่หนึ่ง
ครับ
ในสมัยที่เสร็จศึกสงครามเก้าทัพแล้ว
ครับ
วัดละต้นละต้นละต้น เพราะอะไรเพราะว่าสงครามเก้าทัพเนี่ย ยุคนั้นเนี่ยก็ต้องทำความเข้าใจก่อนว่า พม่าในยกทัพมาเนี่ย
ครับ
ทัพหลวงอย่างเดียวเนี่ย
ครับ
ที่คีรีสามองค์เนี่ยเมืองกาญเนี่ยแสนหนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วจากเมืองกาญไปถึงเชียงใหม่อีกสี่ทัพ
ครับ
จากเมืองกาญไปถึงภูเก็ตอีกสี่ทัพ
ครับ
รวมแล้วเป็นเรียกว่าสงครามเก้าทัพ
ครับ
ตอนนั้นทางไทยเนี่ย มีฐานแค่ห้าหมื่น
ครับ
ในหลวงรัชกาลที่หนึ่งก็เลยเก็บไว้สามหมื่นดูแลพระนคร
ครับ ครับ
สองหมื่นก็ตั้งให้น้องชายคือกรมพระราชวังบวร
ครับ
หรือพญาสุรศรี
ครับ
เป็นแม่ทัพใหญ่ ตั้งให้พญาเจงมอญ
พระยาเจ๋ง
พญาเจงในมอญเนี่ย
ครับ
คือหัวหน้ามอญที่นำมอญมาอยู่เมืองไทยเนี่ยยุคพระเจ้าตากเนี่ย
ครับ ครับ
ให้ได้หาทหารมอญคนมาได้หมื่นหนึ่ง
ครับ
ให้เป็นแม่ทัพหน้า
ครับ
ส่วนว่าไทยกับมอญมีแค่สามหมื่น
ครับ
ไปยังสงครามเก้าทัพที่อำเภอทุ่งลาดหญ้าเมืองกาญ
ครับ
สรุปว่าไอ้สามหมื่นเนี่ยจะด้วยอะไรไม่รู้นะ
ครับ
ชนะ
ครับ
ทำให้ทัพหลวงพม่าแตก แต่ก็ต้องแลกชีวิตกับทหารมอญเนี่ยเจ็ดพันกว่าคนทหารไทยยุคนั้นอีกหลายพันคนหมื่นกว่าคน
ครับ
ซึ่งทหารเนี่ยเสียชีวิตกันมาก
ครับ
พอทำให้สงครามเก้าทัพครั้งนั้นเนี่ยก็เลยไม่ถึงกรุงเทพ
ครับ
แปดทัพที่เหลือก็ตกใจ
ครับ
ว่าทัพหลวงพม่าตั้งแสนหนึ่งเอาไทยไม่อยู่
ครับ
เกิดอะไรขึ้น ก็ทำให้ฝันนี้ดีกว่าก็เลยทำให้สงครามเก้าทัพแตก แตกไปหมดพ่ายไปหมด
ครับ
ก็เลยเป็นเหตุให้ ขุนทัพนายกองของไทยทั้งหมดยุคนั้นเนี่ยได้รับโปรดเกล้าเป็นขุนเป็นพญาเป็นพระเป็นอะไรกันเยอะ
ครับ
พญาเจ๋งนี้ก็รับโปรดเกล้าเป็นถึงเจ้าพญามหาโยธานราธิบดี
ครับผม
ศรีพิชัยนรงค์
ครับ
เก่งนี่แปลว่าช้าง
ครับ
ต่อมาก็ได้รับนามสกุลว่าคชเสนี
เป็นต้นตระกูลของคชเสนี
แล้วก็โปรดให้ย้ายครอบครัวของพญาเจ๋งเนี่ย จากสามโคกเนี่ย
ครับ
ไปเป็นเจ้าเมืองนครเขื่อนขันธ์ที่พระประแดง
ครับผม
ก็เกิดมอญพระประแดงขึ้น
ครับ
เนี่ยแล้วก็ท่านยังไม่พอเห็นว่าคนมอญเนี่ย
พญาเจ๋งนี่เอามอญไปด้วย
เอามอญไปสามร้อยครอบครัวเพราะว่า ในยุค ก่อนนั้นเนี่ยคือชาวมอญสามโคกเนี่ย ได้ดูแลแม่น้ำเจ้าพระยาดูแลพื้นที่ดูแลลำคลองดูแลเมืองหลวงคือธนบุรียุคนั้นดู
ครับ
ทางเหนือนี่แข็งแรงดีแล้ว
ครับ
ทีนี้ กลัวทางใต้
ครับ
ก็เลยการที่หนึ่งก็เลยให้พญาเจ๋งเนี่ยกับสามร้อยครอบครัวเนี่ยจากสามพันเนี่ยเอาไปสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ
ไปดูแลทางทิศใต้ ก็ให้เป็นเจ้าเมืองนครเขื่อนขันธ์หรือเรียกมอญปากดอน
ครับ มองปากรัด มอนมอนปากรัดกับมอนพระประแดงมอนเดียวกันไหม
ก็มอญเดียวกัน
มอนเดียวกัน
อ่า ก็ชื่อปากรัดชื่อมอญ
ครับผม ครับผม
พระประแดงชื่อไทย
อ่า อ๋อ <laughs> ปากรัดเนี่ยชื่อมอน
ชื่อมอญ
ครับ โอเค แล้วตอนนี้ต้นไม้ต้นนี้ ต้นโพต้นนี้ปลูกมาใน
ก็ เมื่อในหลวงเนี่ยเห็นว่าคนมอญเนี่ยทหารมอญตายตั้งเจ็ดพันกว่าคนเนี่ย
ครับ
ก็สงสาร แล้วก็ซึ้งน้ำใจ
ครับ
ก็เลยต้องการ รักษาบรรยากาศของการอยู่ร่วมกัน
ครับ
ให้มาช่วยกันพัฒนาบ้านเมืองด้วยกัน
ครับ
ก็เลยถวายเห็นว่าชาวมอญเนี่ย มีความเลื่อมใสในบทพระพุทธศาสนามาก
ครับ
เนี่ยก็เลยพระราชทานต้นโพมาให้วันละต้นละต้นทุกวัดนะ
ในเนี้ย
ทุกวัด
ริมฝั่งเนี่ยริมสองสองฝั่งเนี่ยมีทุกวัด
ทุกวัด ทุกวัดมีทุกวัด
ครับ
อยู่บ้าง ไม่อยู่บ้าง
ครับ
นะแต่ตอนนี้อยู่
ครับ
ที่น่าแปลกก็คือ ตั้งแต่เป็นเด็กมาเนี่ย เกิดมาก็เห็นแล้วต้นโพต้นนี้
ครับผม
ต้นนี้ก็สองร้อยกว่าปีจากคำบอกเล่านะ
ครับผม
เนี่ยแล้วมาปีเนี้ย
ครับ
ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้น ออกแตกใบอ่อนเป็นแบบเนี้ยในพรรษาปกติจะหลังปีใหม่ หลังฤดูหนาว
ครับผม
จะแตกใบอ่อนเป็นใบสีเงินสีทองสีชมพูเลย
ครับ
ทั้งต้นแต่ปีเนี้ยในพรรษาเป็นแบบนี้
ครับ
ก็ยังงงๆอยู่
น้ำน้ำจะท่วมใหญ่ไหมครับพระอาจารย์
ปีที่แล้วน้ำท่วมก็ไม่เป็น
ฮะ จะบ่งบอกถึงจะบอกว่าปีนี้น้ำท่วม
ก็ปีที่น้ำท่วมปีห้าสี่ก็ไม่เป็นก็ใบเขียว
ครับ
ก็หลักฐานยังมีอยู่
ครับ
ภาพประกอบที่เก็บไว้ก็ยังมีอยู่
ครับ
แต่ปีนี้แปลกเป็นในพรรษา
ครับ พระอาจารย์ครับ ปีน้ำท่วมใหญ่ตรงนี้พระอาจารย์นั่งไม่ได้
นำไปได้
จมหัว
ท่วมศีรษะ
ท่วมศีรษะนะครับ พระอาจารย์เสียค่าบูรณะไปเยอะไหม
คือการบูรณะการปฏิสังขรณ์เนี่ยวัดมันไม่ได้ชำรุดทรุดโทรมอะไรเพราะว่าค่อนข้างแข็งแรงแต่สิ่งที่ต้องบูรณะคือพวกสี
ครับ
พวกที่โคลนความสะอาด
ครับ
การฆ่าเชื้อ การทาสี
ครับ
เก็บสีที่ถูกน้ำท่วมไปเนี่ยยังเก็บสีไม่หมดเลย
ครับเดี๋ยวเราจะมาย้อนว่าต้นต้นต้นไม้ในพุทธที่เกี่ยวข้องกับพุทธวัตรมีอะไรบ้างครับอาจารย์
ก็เอางี้ก็แล้วกัน
ถ้าเราไปวัดเราจะเห็นต้นอะไรในวัดบ้างครับ
ที่เห็นในวัดคืออันดับแรกคือมักส่วนใหญ่ก็จะเห็นต้นโพ
ต้นโพ
ต้นโพ สองก็คือที่เห็นมากขึ้นแล้วก็เยอะขึ้นยุคนี้นะคือต้นสาระ
ต้นสาระ
จะเห็นบ่อยเห็นมาก
เกี่ยวกับพุทธวัตรตอนไหนครับ
คือต้นสาระตั้งแต่ประสูติ
ครับผม
ใช่ไหม
ครับ
เพราะงั้นต้นไม้เนี่ยมีความสำคัญกับพระพุทธเจ้าตั้งแต่ท่านประสูติเป็นสิทธัตถะเลย
ครับ
ตั้งแต่ประสูติเลยตรัสรู้ก็ต้นโพ
ครับ
จนกระทั่งไปยันถึง
นิพพาน
แสดงปฐมเทศนา
ครับผม
แล้วก็เดินเสวยวิธิสุขอยู่ก็ใต้ต้นไม้ต้นจิกต้นเกตต้นสาระ
ครับผม
ต้นไทรทั้งนั้นเลย
ครับ
จนกระทั่งดับขันธนิพพานก็ต้นลัง
ต้นหลัง
ใช่ไหม
ครับ
เกี่ยวพันกับต้นไม้ทั้งนั้นเลย ก็เป็นเรื่องเป็นอะไรที่น่าคิดอยู่นะเรื่องนี้
ครับ นี่ครับความอัศจรรย์ของต้นโพนี้คือแตกใบอ่อน
แตกใบอ่อนในพรรษา
แตกใบอ่อนในพรรษา ปกติแล้วจะแตกใบอ่อนช่วงหลัง
ก็อยากให้ผู้รู้นะช่วยให้คำแนะนำหน่อยว่าเกิดจากอะไรเพราะอะไร
ครับผม
ก็อาตมาเองก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร
ครับ ครับผม อ่ะพระอาจารย์ครับที่เราเห็นนั่นคืออนุสาวรีย์พระอาจารย์เจ๋ง
พญาเจ่ง
ใครใครมาสร้างไว้ครับ
ก็ทางครอบครัวคชเสนีกับทางวัดอัมพุวรารามร่วมกัน
ร่วมกัน
ร่วมกันเพื่อเป็นอนุสรณ์ว่าเนี่ยเป็นเมืองของชาวมอญที่ เคยมาอยู่ในสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรี
ครับผม
แล้วก็จะอยู่รักษาพื้นที่ รักษาแม่น้ำรักษาเมืองหลวงรักษาสถาบันมาตลอด
ครับ ครับมอญไปมีไปถึงไหนครับพระอาจารย์
คือพระเจ้าตากเนี่ยกำชับเลยให้อยู่แค่เขตสามโคก
ครับ
แล้วก็ไล่ลงไปถึงปทุมธานี
ครับ
แล้วก็ไล่ไปถึงนนทบุรีปากเกร็ด
ครับ
จะสังเกตได้จะมีวัดมอญสลับกันไปเลยกับวัดไทยไปเลย
คู่กัน
คู่กัน
วัดวัดไหนเกิดก่อนกัน
วัดไทยเกิดก่อน
วัดไทยเกิดก่อน
เกิดก่อน
ไอ้อย่างตรงนี้เป็นวัดวัดไทย
วัดอันนี้วัดมอญ
วัดมอญ
วัดไผ่ล้อมเนี่ยเกิดก่อน
วัดไผ่ล้อมเป็นวัดไทยเกิดก่อน
เกิดก่อน
คู่กัน
คู่กัน
ครับพระอาจารย์ฝั่งนู้นที่เราเห็นไกลๆนู้นก็คู่กันเหมือนกัน
ก็คู่กันเหมือนกัน
ตรงข้ามกับวัดพระอาจารย์เป็นวัดอะไรครับ
คือวัด วัดเดิมเขาเรียกว่าวัดดอนมะกรูด
วัดดอม
ปัจจุบันเขาเรียกว่าวัดสุราษฎร์รังสรรค์
ครับผม
วัดทางเหนือก็เรียกว่าวัดเมี่ยง
ครับผม
หรือจะมีชื่อเต็มๆก็วัด วัดสามัคคียาราม
ครับผม
เนี่ยก็เป็นวัดมอญ วัดดอนวัดไทย
วัดไทยจะอยู่ใต้
อยู่ติดกัน
อยู่ติดกัน
ติดกัน
คือขนานไปทั้งสองแม่น้ำฝั่งเลย
ก็จะสลับกันไป
สลับกันไป
สลับกันไปก็จึงให้วัดเกิดขึ้นมากในอำเภอสามโคกนะ
ครับผมพระอาจารย์ครับ ในวัดมอญเนี่ยมีอะไรให้เยี่ยมชมบ้างครับ
วัดมอญที่จะมาเห็นอยู่นั่นก็คือ เนี่ยเสาหงธงตะขาบ
เสาหงธงตะขาบ ครับผม
เนี่ยเสาหงธงตะขาบเนี่ย แล้วก็เจดีย์
ครับ
เจดีย์จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเจดีย์รูปแบบทรงชเวดากองจำลอง
ครับผม มีมีทุกวัด
มีวัดไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นวัด วัดมอญเกือบทุกวัดนี่มีวัดเนี้ยวัดอัมพุเนี่ยเป็นวัดมอญก็จริงแต่เป็นสร้างเอาใจพระเจ้าแผ่นดินไทย
ครับผม
สร้างแบบย่อมวลมาที่สอง
อันนี้ อ๋อครับอันนี้เป็นเป็นเจดีย์ของที่วัดนี้
คือเป็นภูมิปัญญาของคนยุคนั้นสมัยนั้นคือสร้างได้แค่นี้
ครับ
ขนาดนี้
ครับ อ่า
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชเวดากองจำลองหลาย
เป็นชเวดากองลำลอง
เยอะมาก ตั้งแต่ว่าท้ายเกาะมาเลย
ครับพระอาจารย์ครับ
วัดสวนมะม่วง
อ่า วัดมอญตรงนี้ที่ไหนแข็งแรงสุดที่พระยังพูดมอญสวดมอญกันอยู่
ก็มีวัดสามพี่น้องวัดสารแดงก็มีหลายวัดนะวัดสวนมะม่วงยังมาพูดได้
ครับผม
สวดได้
เจ้าวาดเป็นมอญไหม
เจ้าวัดไม่ใช่
ไม่ใช่
แต่พระที่วัดนั้นมีมอญสององค์
ครับ
ถ้ายังพูดได้ ยัง
ในในในช่วงเข้าพรรษานี้มีมีประเพณีมีมีประเพณีบุญเกี่ยวกับมอญอะไรยังไงครับ
มีก็คือเรื่องของการ หลังวันเข้าพรรษาหนึ่งวันเนี่ยเรื่องแรมสองค่ำเนี่ยก็มีประเพณีการ
ครับ
เปิดขเกิน
อ่า
ตักบาตรแบบพระธุดงค์
ครับผม
พระฉันในบาตรฉันมื้อเดียว
อ๋อธุดงค์บาทแต่บ้านผมเนี่ยอ๋อ
น่ะ
มีวันหนึ่ง
หกวัน
หกวัน
หกวันถึงเจ็ดค่ำ
ฉันฉันในบาท
ฉันในบาตร
อ๋อแถวบ้านผมเขาเรียกว่าประเพณีทิ้งบาตร
อ่า นี่เปิดขเกิน
ไปเกินอ๋อ ข้าวพรรษา
เข้าพรรษา
ข้าวเข้าพรรษาข้าวพรรษาเลย
ใช่
คือฉันในบาตร
ฉันในบาตร
เจ็ดวัน
หกวัน
หกวันหลังจากนั้นครับพระอาจารย์
ก็ปกติ
ปกติ
ก็
ไม่มีตักบาตรน้ำผึ้งมีตักบาตร
ตักบาตรน้ำผึ้งก็ ถัดมาอีกหน่อยหนึ่ง
ถัดมา อีก
ถัดมากลางกลางพรรษา
กลางกลางพรรษาเนี่ยที่วัดตักไปยังครับ
ตักไปแล้ว แต่ตักบาตรน้ำผึ้งเดี๋ยวนี้มันก็ มันไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์เหมือนเมื่อก่อน
ครับผม
แต่เปิดฮะเกินยังศักดิ์สิทธิ์อยู่
ครับ
แล้วก็รณรงค์ให้ชาวบ้านแต่งชุดมอญใส่บาตรกัน
ครับ อ่า
ไปดูรูปใน เฟซบุ๊ก ได้
ครับผม ไปจนถึงออกพรรษา
ก็ออกพรรษาก็จะมีเรื่องกะเละก็คือกฐิน
กฐิน
สามัคคี
ครับผม นี่ พระอาจารย์ครับถ้าเราจะมาดูวิถีคนมอญอย่างจริงจังเราต้องไปวัดไหน
ก็วัดสามโคกนี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะมาได้เกือบทุกวัด
ครับ
ก็ยังพอในอาหารขนมยังมีให้ทานข้าวแช่ยังมีอยู่
ครับ
แต่ต้องบอกล่วงหน้านิดนึง
ครับ
ว่าจะมาวันไหนกี่คนอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า
ก็เดี๋ยวบอกชาวบ้านเขาได้
อ๋อชาวบ้านแถวนี้ยังยัง
ยังยังทำอยู่อย่างมีกรอบอย่างเงี้ย
ยังมีเกาะ
กายศาสตร์อย่างเงี้ย
ครับ
อย่างคำว่าข้าวทิพย์พระพุทธปายาตยังมีอยู่นะ
ครับผม
ข้าวแช่ยังมีอยู่นะ
พระอาจารย์ครับอ่าอย่างออกพรรษานี้เขาจะกวนกายศาสตร์ใช่ไหมครับ
ก็ ก็เป็นศาสตร์ไง ช่วงศาสตร์เดือนสิบ
ครับผม เดือนสิบ
ก็ทำบุญอุทิศให้กับบรรพบุรุษ
ครับ นี่นะครับปีนี้พระอาจารย์หวั่นเรื่องน้ำท่วมไหมครับ
ก็ไม่หวั่นนะ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่า น้ำท่วมไปรอบประเทศแล้ว
อ่า
ไปด้านนอกหมดแล้ว
ครับ
ปกติจะเป็นอย่างนั้นนะให้สังเกตนะ
ครับ
ถ้าน้ำท่วมต่างจังหวัดเนี่ย ในกรุงเทพหรือชานเมืองก็จะไม่ท่วม
ครับ
นี่เป็นเป็นความเชื่อส่วนตัวนะ
ครับ นี่พระอาจารย์จะจะสู้น้ำได้แค่ไหนหรือปิ่ม ไม่ไม่ไม่ป้องกันอะไรปล่อยเลย
ท่วมท่วมเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดได้
ปล่อยปล่อยให้ท่วมเลย
ปล่อยให้ท่วมเลย
นี่นะครับเดี๋ยวปีที่แล้วตรงนี้ท่วมหนักนะครับก็แค่นั่งไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ได้
ปีนี้ก็ เหมือนกันทุกวัดไหมครับอาจารย์
ก็เหมือนกัน
ชะตากรรมเดียวกันทุกวัด
ชะตากรรมเดียวกันแต่ว่าทางส่วนราชการเริ่มให้ความสำคัญกับวัดริมแม่น้ำมากขึ้นแล้ว
ครับ
ทางท่านผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยเริ่มทำเขื่อนให้แต่ละวัดแต่ละวัดแล้ว
ครับ
วัดน้ำพุนี่ก็เดี๋ยวปลายปลายปีนะ
ครับ
จะมีเขื่อนสวยๆ
ครับ
แบบป้องกันน้ำท่วมถวายวัดแล้วก็ถนนนี่ทางนายกอบจก็จะมายกให้สูงขึ้น
ครับ
จะเป็นการป้องกันเป็นพนังกั้นน้ำไปเลย
อันนี้อันนี้พระอาจารย์ก็จะทำเป็นพนังการน้ำ
ก็ทำเขื่อนไปแล้วริมด้านด้านเหนือทำเขื่อนไปแล้ว
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวผู้ว่าก็ทำเขื่อนริมแม่น้ำให้
ครับ
งบสามสิบล้านเนี่ย
นี่นะครับเป็น
เนี่ยส่วนราชการเริ่มให้ความสำคัญกับวัดริมแม่น้ำแล้ว
ครับผม
เป็นที่ท่องเที่ยว
ครับ
รักษาวัฒนธรรมของเราไว้
ก่อนก่อนจบคลิปนี้เหมือนเดิมนะครับให้พรเป็นภาษามอญเหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่เรามาวัดมอญเราต้องฟังฟังพระมอญสวดนะครับ
สาธุสาธุอาภิเวตุเนสาลิจามิจังวุเทปจายโน จัตตาราธมาวันวันตายอายุวันนาสาวกังเถลงปุถงสาเรนองกดชามิถมองสาเรนองกดชามิสังคงสาเรนองกดชามิ ตุตยมปะปุถงสาเรนองกดชามิ ตุตยมปะถมองสาเรนองกดชามิ ตุตยมปะสังคงสาเรนองกดชามิ ตะตยมปะปุถงสาเรนองกดชามิ ตะตยมปะถมองสาเรนองกดชามิ ตะตยมปะสังคงสาเรนองกดชามิ
กราบนมัสการครับพระอาจารย์